สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับรถกอล์ฟไฟฟ้า Forever อีกตามเคยนะครับ วันนี้เป็นรถที่เราแนะนำมากๆสำหรับลูกค้านะครับสำหรับคนที่งบอาจจะไม่ถึงรถใหม่ หรือว่าไม่ต้องการรถใหม่ หรือรถที่ราคาย่อมเยานะครับ แนะนำเป็นแบบนี้เลยก็คือรถ Refresh นะครับคือเอารถคันเก่ามาทำใหม่ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีบอดี้ทำสีใหม่ครับคันนี้ทำเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มี glitter หน่อยนึงนะครับ มีไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหน้าครับ ไฟหน้าธรรมดาเป็นดวงเดียวนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าสั่งให้เป็น 2 ดวงครับ มันจะเป็นไฟ LED สีขาวนะครับ ตอนกลางคืนสว่าง จริง ๆ ดวงเดียวเพียงพอแล้วครับ ในส่วนของด้านข้างบอดี้เขาก็ทำสีใหม่นะครับ เป็นสีเดียวกับบอดี้หน้าเลย ก็คือทำบอดี้2ชิ้นนะครับ หน้ากับหลัง ต่อไปก็หุ้มเบาะใหม่นะครับ เบาะก็จะมี 4 ชิ้นก็คือที่นั่ง 2 ชิ้นก็คือตอนหน้ากับตอนท้ายนะครับ แล้วก็พนักพิง 2 ชิ้นนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหุ้มใหม่สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ในส่วนของหนังนะครับ หนังเขาก็จะเป็นเกรดที่สามารถใช้ในพื้นที่กลางแจ้งได้ครับ ไม่ว่าจะจอดที่ตากแดดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับหนังอันนี้ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะเขาก็จะหันหลังเข้าหากันนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็หุ้มหนังแบบเดียวกันสีเดียวกันนะครับ แต่ความพิเศษของเขาคือคันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตะกร้าใส่ของได้ครับ จะเห็นสังเกตได้ว่าตรงนี้เป็นตะแกรงนะครับ แล้วเราก็สามารถดึงเบาะขึ้นมา อย่างนี้นะครับ มันก็สามารถเก็บของได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนของตะกร้าเลยของก็จะไม่หล่นเพราะว่าเขามีตะแกรงข้างๆ แล้วก็ฝาท้ายปิดอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเป็นของที่ใหญ่หน่อยนะครับ เราก็พับลงอีกทีนึง มันก็จะได้เป็นพื้นที่ยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้แล้วนะครับ สามารถวางของชิ้นใหญ่ได้ แล้วในส่วนของหลังคาที่เขาสูง เราก็สามารถวางของชิ้นสูงได้ครับ ถ้าสมมุติกลัวว่าของจะหล่น เราก็สามารถเอาเชือกมารัดกับตรงตะแกรงนี้นะครับ แล้วก็รัดกับของเพื่อไม่ให้มันหล่นได้ครับ เวลาเก็บก็ง่าย ๆ เลย เราก็คือยกขึ้น อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็วางเลย เขาก็จะกลายเป็นเบาะนั่งเหมือนเดิมนะครับ และเบาะนั่งอันนี้เขาก็มีที่วางขามาให้ด้วยครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ยังมีที่เก็บของอีกหนึ่งอันก็คือใต้คนนั่งนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้อีกนิดหน่อย ข้างหลังเราก็จะมีเป็นไฟท้ายตอนกลางคืนให้ครับ ไฟสีแดง แล้วก็ไฟสีเหลืองเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ในส่วนของล้อเป็นยางใหม่นะครับพร้อมกับล้อกระทะฝาครอบล้อสีเงิน 5 ก้านคู่อย่างนี้ครับความพิเศษของคันนี้เลยก็คือแบตเตอรี่เขาไม่ใช้แบตเตอรี่น้ำนะครับเขาจะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับอันนี้ มาดูกันภายในมีอะไรบ้างนะครับเข้าไปเลย เริ่มแรกเลยนะครับคันนี้จะถือว่าเป็นรถที่ใช้งานเพียงพอละกันไม่ได้ออปชันเยอะอะไรนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดเปิดปิด on off นะครับอันนี้ไฟหน้า ดึงขึ้นดึงลงอันนี้เป็นหน้าจอบอกระดับของปริมาณของแบตนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยว คันเร่งและเบรกนะครับแล้วก็ คอนโซลเขาก็จะมีที่ใส่ของเยอะเลยตามฉบับรถกอล์ฟเลยนะครับแล้วก็ ที่วางแก้วติตำแหน่งนะครับ คันนี้มีหูกระจกให้นะครับมองข้างแล้วก็กระจกมองหลังอย่างนี้ครับ เกียร์ของเขานะครับจะอยู่ข้างๆที่ชาร์จแบตเลยเกียร์ของเขาจะเป็นแบบ คันโยกนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับอย่างนี้ครับ เวลาถอยหลังก็จะมีเสียงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตของเขารูอยู่นี่ ที่ชาร์จแบตของเขาคันนี้สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับก็คือเป็นสายชาร์จเสียบเข้าไปเลยไม่ต้องมีตัวแปลงไฟนะครับเพราะว่ามัน built-in อยู่ใน ที่นั่งหมดแล้วครับ สำหรับคันนี้ ในส่วนของกระจกหน้าหรือว่าตัวข้างรถหรือว่าส่วนไหนที่สามารถแปะสติกเกอร์ได้นะครับลูกค้าสามารถสั่งเรามาได้เลยนะครับส่วนคันนี้เขาก็จะแปะไว้ข้างหน้านะครับเป็นข้างบนกับข้างล่างอย่างนี้ อันนี้เราทำให้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจรถกอล์ฟแบบนี้หรือรถกอล์ฟแบบอื่นสามารถติดต่อทาง LINE แอดหรือโทรหาเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ